ขุนเป็ดก่อนครับ ขุนเป็ดใส่เกี่ยวเข่าก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เพียบเลย อาหารที่ให้มื้อนี้ก็จะเป็น กากมันนะครับกากมันผสมอาหารแล้วก็ผสมลำอีกรอบนึงนะครับนะให้มา2ถังครับ2ถัง2ถัง4ครับ เป็ด76ตัวนะครับนะ ขุนใส่เกี่ยวเข่านี่แหละครับเดือนหน้านี่ก็ น่าจะ พอแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เริ่มทยอยจ่ายออกไปแน่แล้วครับบางตัวที่มันอ้วนนะบางตัวที่ยังไม่ทันอ้วนก็ต้องขุนต่อไปครับ กินดีขนาดครับ กากมันผสม หัวอาหารแล้วก็ ให้เป็น ลำนะครับเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับ นี่เลยครับผม ทั้งเป็ดทั้งไก่ครับ ไก่นี่ก็น่าจะอ้วน เพราะว่าได้กินอาหารน้ำเป็ด นี่ กินดี นะครับนะ อ้วนนะครับนี่2 โลแล้ว อายุ2 เดือนหน่อยๆ ก็ถือว่าตามมาตรฐาน นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ลูกค้าที่สนใจเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ บ่มีเป็ด มาหาสุนันท์ได้ครับ พร้อมให้บริการนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาว สีลาย นะครับเป็ดเทศนะครับเป็ดบานๆเท่านี้แหละ น่าจะเป็นมัคคุวีเนาะครับเนาะสีดำแนวนี้ นะครับบาบาลี เป็ดบานๆซื้อมาแต่ น้ำ บ้านเท่านี้แหละครับ